โอ้ยพอพอพอ
ปล่อยผมฝน
สงสารโตอ่ะเอาโตกลับมาได้ไหมอ่ะ
เอา ดำเนินรายการสิครับคุณ
กติกาของซูโม่แพ้ชนะตัดสินยังไงครับ
ส่วนที่สูงกว่าฝ่าเท้าขึ้นมาโดนพื้นแพ้ค่ะ รวมถึงผมด้วย
ผมด้วยฮะอะไรโดนพื้นเนี่ยถือว่าแพ้ทันที
หรือพูดง่ายๆว่ามีแค่ฝ่าเท้าเท่านั้นที่สามารถโดนพื้นได้
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
แล้ววงวงนี่แหละครับ
ตัววงนี้ก็คือ ถ้า ออกนอกวงไปแพ้ค่ะ
โตครับเชิญครับ
แล้วก็จะนั่งมองหน้ากับพี่โตก่อน
ครับ
แล้วพี่ซุปก็จะบอกว่าขมายเตะ
คำไม่เตะ
ใช่ค่ะ เป็นการให้จดมือ
คำไม่เตะแปลว่า ให้จดมือครับ
ใครจะกินหมูสะเต๊ะนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อยังใช่ไหม
คือให้เคารพกัน
โอ้ยไวใช่เรื่องกินเนี่ย
ใช่ค่ะ
คำไม่เตะ
ขมายเตะค่ะ
ครับ
แล้วก็เราก็จะจดมือ
ครับ ครับ
แล้วพอทั้งสองฝั่งจดมือทั้งสองฝั่ง
ครับ
พี่ซุปเห็น พี่ซุปก็จะสั่งว่าฮักเกี้ยว
ฮักเกี้ยว
ใช่
ได้ครับ
ใครอยากกินเกี๊ยวนะ
ฮักเกี้ยวฮักเกี้ยว โตทำตามน้องครับ
ครับ
แล้วก็มองสบตากัน
เอาละครับ สบตานานๆได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ทำไมเตะ
ฮะ
ใช่แต่อ๋อ โอ้ต้องลงต่ำขนาดนั้นเลยครับโอเค เอาครับ
จะเริ่มการแข่งขันแล้วนะครับ
ครับ
พร้อม ฮักคิว
เฮ้ย เมื่อกี้ น้องเขาบอกว่าจะชนแล้วนะคะ โอเคคิดว่ามันคงต้องดันกันนะครับ พอฮักคิ้วเนี่ยรู้ตัว รู้รู้ตัวอีกทีคือตัวลอยอยู่อย่างนี้
เหมือนเหมือนอุ้มลูกอุ้มหลานอะเมื่อกี้
เข้าเอวเลย
เหมือนอุ้มลูกอุ้มหลานอะ
รู้ตัวอีกทีก็เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีคนใจฝ่อ
โอ้โหตาย
สู้ดิเราอะ
ยกเป็นถุงปุ๋ยเลย
เราอะ สู้หน่อยสู้หน่อย สู้หน่อยก่อนแข่งนักกีฬาพูดถึงอีกฝ่ายก่อนครับพี่หอยอยากจะบอกอะไรกับน้องครับ
ไม่ต้องออมฝีมือ
งั้นเอาจริงเลยนะคะ
งั้นเอาจริงเลยนะคะ
อย่างนั้นพี่กลับ
อ้าวพี่หอยดูน้องดูน้อง
เอาเลย
สบตากันก่อนครับ เขาไม่แตะ เตรียมตัวนะครับ พร้อม ฮักคิว
เดี๋ยวนะ ต่อ พี่พี่ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า มันลอยมันลอยออกมาแทบจะไปชนตรงนู้นเลย
ให้พี่เปลี่ยนชุดก่อนขอบคุณพี่หอยพี่โตครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปเร็ว
พี่ครับ
ขอสักทีนึงอะ
อะไรนะ
ผมขอเชิญพี่ข้างนอกสักครู่
อุ้ย
ลองดูหน่อยนะ
เดี๋ยว ถ้าผมทำได้ไปแล้วก็จะ
ครับพี่พี่เชิญครับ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 ขอเสียงหมูต้อนรับพี่หอยนะครับ
บ้าเหรอ
ทีมงาน ต้องช่วยครับขอทีมงานสองคนครับพี่หอยครับ
พี่หอยทำจริงเหรอ
ครับผม
เอาขอขอแค่สองวิ
ผมขอแค่เกี่ยวได้ เอามือจับถูกแล้วครับพี่เอาขาขึ้นไปครับพี่
ดูพี่เป็นตัวอย่างเนาะ
ได้ค่ะ
พี่
เอ้ยอย่าเอาพี่เอา เฮ้ย
ไม่ใช่พี่หอยเกี่ยวเกี่ยวนี่ไงกำลังจะขึ้นไง กำลังจะขึ้นไง
อุ้ยอยากแย่อยากยัน
เอาเข้า ไปไทยเอ้ยเอ้ย
เกี่ยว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 
เข้าไปเลย
อุ้ย
เฮ้ย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยดังไปร่วงไม่ต้องกลัว จับมือเดียวได้ เฮ้ย ขอมือไว้ดิ เฮ้ย ไป ไป เฮ้อ
พี่ดาวเสียมหนึ่งทีหนึ่งที
ขอดูนะครับสามสิบวิพี่หอยได้กี่ครั้งนะครับ
ไม่รู้
พร้อม ไปครับ
ขึ้นสิขึ้น
ได้หรือยังวะ
อึบเดียวอึบเดียว
โอ้
หนึ่งหนึ่ง
ย
พี่สู้สู้พี่หอยสู้
สู้นะ
ย้อย
สู้
สู้เพื่ออะไรกัน
ขออีกทีนึงขออีกทีนึง
พี่ขอทีเดียวขอทีเดียว
ขออีกทีนึง
ขอทีเดียว
ฮึบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วหมดเวลาแล้ว
จับ
โอ้
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ยพี่หอยหน้าม่วงแล้วอ่ะ
อุ้ยพี่หอย
โอ้
โอ้
โอ้ โอเค ลงหัวพี่ลงหัว เออ เออพยุงพยุง โอ้ เออ
โอ้ยใจเย็น
เออ
ค่อยๆค่อยๆ
เออครูเงาะกับโตหายไปไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดักใครดับไฟสตู
พี่หน้ามืด
น้ำมืดใช่ไหม
พี่หน้ามืด
เฮ้ยได้กี่ที
พี่จริงๆพี่ได้ทีเดียวแต่จังหวะที่จะเอาพี่ออกมาเนี่ย
ฮะ เออ
พี่ไปโดน
อ๋อ
ได้อีกสองที
ได้สองที
เราจะนับเราจะนับไหม
ให้เข้าไป ให้เข้าไป
เราจะนับไหมเมื่อกี้พี่บอกว่าสามสิบวิควรได้กี่ครั้งนะ
สามสิบครั้ง
แล้วพี่จะเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนเถอะเอาสักสี่ไหมเอาสักสี่หรือห้าไหม
พี่ท้าน้องเท่าไหร่
ฮะ
พี่จะท้าน้องเท่าไหร่
ผมว่าระดับเขาระดับโลก
อ่าอ่าอ่า
สิบห้า
สิบห้า
อุ้ย
นี่คือพี่หอยอยากท้าน้องสิบห้านะ
อย่าปล่อยอย่าปล่อย โอเคนะฮะ
นั่งพักพี่นั่งพักเชิญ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 
ไปไป ไปไปด้วยกันไปด้วยกัน
พี่แต่ละชุดแต่ละชุดพี่
ไปด้วยกันนะไปด้วยกันนะอย่าปล่อยนะ เอาให้ถึงเก้าอี้นะ เอาให้ถึงเก้าอี้นะ
อุ้ย อุ้ย
เขาวิ่งข้างบน เขาวิ่ง
โอ้ยพี่
คุณซุปเนี่ยเดี๋ยวก่อน
ข้างบน ลองดู
มันมันขึ้นยังไงก่อน อุ้ย
พี่หอยต้องไม่ พี่พี่หอยพี่หอยต้อง
เออ
เออ เออ
จะลงยังไงอะพี่
เออนั่นน่ะสิคุณคุณซุปไม่คิดจะช่วยทำอะไรบ้างเลยเหรอ
อ่าได้แล้ว
เฮ้ยโอเคนะ
ครับพี่
ไป
โอเคนะ
พอพี่
ครับ
ระวังล่วงลงมานะระวังล่วงจับ
พร้อม
ไป
จับจับด้วยจับด้วยนะ
อึบหนึ่ง
สุดข้อพี่สุดข้อ
อึบไปสอง อึบไป สาม อึบ ไป สี่ อึ
ทำไมมันงงนานจังเลย
บ
โอ้ยโอ้ยพอพอพอ
โอ้เดี๋ยว คุณซุปคุณซุปข่าวข่าวร้ายตะตะคิวตะคิวกินตูด
พอพี่พอ
ตะคิวกินตูดขวาตูดขวาตูดตูดก้อนเลยอ่าตรงนั้นแหละโอ้โห โอ้โห
แข็งเลยแข็งเลย ขอบคุณขอบคุณพี่หอย ขอบคุณพี่หอย
เฮ้ยคุณ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสายตาคุณเป็นห่วงผมนะ
ฮะ เป็นห่วงเป็นห่วงเขาได้ห้าที ผมท้าตาสิบที
ได้
วิทย์สิบทีได้สองหมื่นบาท
โอ้ย
สู้ไหมตา
สู้
ไหวไหมสิบที
ไหว
สิบครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม
โอ้โห
สี่
สภาพต่างจากเมื่อกี้เยอะ
ห้า หก
ไม่สบายเลยเลย
โอ้โหเจ็ด
เจ็ด
เฮ้ย
แปด
แปด โอ้สบายสบายเลยอะ
เก้า สิบครั้งแล้วครับ
โอ้โหสิบเอ็ด
ตาสิบแล้วตา
สิบสอง
ตาพอ
สิบสาม
ตา พอเถอะพอเถอะพอเถอะ
พอแล้ว โอ้โห
พอละโอ้โหย้
โอ
พิชิตเป้าหมาย สองหมื่น บาทคุณตา
เออ
ชู้ชู้โจทย์ต่อไปนะตาผมท้าเกี่ยวกับทักษะตาเพราะตาเป็นช่างไม้ด้วย เดี๋ยวลองเล่นกับกรรมการผมนะตานะโจทย์นี้นะตาต้องตอกตะปูให้ไม้ทะลุเพื่อให้ลูกโป่งแตกมีตะปูสามตัว ตรงนี้ผ่าท่อนฟืนสามท่อน แล้วก็ต้องมาเลื่อยตาทำสามอย่างนี้พี่หอยเลื่อยอย่างเดียว ตาต้องเร็วกว่าพี่หอยอ่ะเตรียมตัว พร้อม
วู้
ไปครับ ตาหนึ่งนะครับลูกโป่ง สองแล้วครับ ตะปูมันเฉนิดนึงครับ
อืม
อุ้ย อีกหน่อยตาแตะแล้วครับคุณตาต่อเลยครับ
เออไปต่อเลยค่ะคุณตาต่อเลยค่ะ
ส่วนของพี่หอยครับ โอ้พี่หอยเลื่อยเข้าได้นิดหนึ่งแล้วครับ
โอ
หนึ่งแล้วครับตา
้
เฮ้ย
โหคุณตาของจริง คุณตาของจริง
อีกทีตา
โอ้โห เชียร์ ดีค่ะ
จริง
นั่นแหละค่ะ
สองแล้วตา
ของจริง
โอ้โห
อีกท่อนหนึ่งตา
โอ้สุดยอด
เรียบร้อยตาวางเลยครับ
ตาเลื่อยเลยค่ะ
เลื่อยครับตา ตอนนี้เข้าสู่ฐานเดียวกันแล้วครับ
เฮ้ยทำไมเขาเลื่อยไปอย่างนั้นวะ
ตอนนี้
คุณตาจะนำแล้วนะครับ
พี่หอยยังนำนำคุณตาอยู่หน่อยนึงนะครับ คุณตาเท่าพี่หอยแล้วครับ
จริงเหรอฮะ
คุณตาเท่าพี่หอยแล้วครับ ผมมันเหนื่อยนะครับผมได้ยินเสียงคุณตาหายใจอ๋อไม่ใช่เสียงพี่หอย
เสียง
คุณตาสบายสบายครับตอนนี้คุณตานำอยู่ครับ
มีสูสีนะสูสี
โอ้ยคุณตาอีกนิดเดียวครับ
ไกลแล้วคุณตา โอ้โห
ขอบคุณครับ คุณตาครับพี่ชายผมก็ยัง ยังติดอยู่เลยตา ตาตาตาอาสาเลย นี่ตาแรงเหลือมากเลยนะเนี่ย คนอายุเจ็ดสิบสี่ครับดูดิครับ
โอ้โห
สุดยอดครับ
โอ้โห
ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณตาครับ
ไม่แต่เขาไม่ไหวก็ผมก็พร้อม standby นะ
พี่ได้เหรอ
ผมได้
โอ้
พี่พี่งั้นผมเรียนเชิญพี่ก่อนเลย
มาดิ มาดิมาดิ
ผมผมผมคิดว่าอาจจะต้องให้พี่ช่วยอ่า
มามา
ผมแบบ
อ่า
ผมนี่ได้ประมาณสามห่วงสี่ห่วง
อันนี้เป็นแมกนีเซียมป่ะ
อันนี้ผมมีแป้งแมกนีเซียมครับทำให้มือไม่ลื่นเพราะมันมันมันลดการเกิดเหงื่อ
ได้ครับ
วู้
ผู้เพื่อ
อืมเรียกมาลังสิ
เอางี้พี่ผมเอาแค่นี้เลย พี่ไปได้กี่ห่วง เอาแค่นี้เลย
เท่าที่คุณเป็นห่วงผมได้สักกี่ห่วง
ผมว่าพี่จบตรงนี้พี่เก่งละสำหรับพี่นะแต่ผมจะขอดูเวลาไงว่าพี่ใช้เวลาเท่าไหร่ทีมงานพี่ซุปขอจับเวลาดูนะครับว่าผู้ใหญ่ทำเนี่ย ตรงนี้ใช้เวลาเท่าไหร่ พี่หอยพร้อมนะครับ
พร้อมฮะ
เตรียมตัวนะพี่
ไปจากอันนี้ฮะ
ค่อยๆไปนะพี่นะปลอดปลอดภัยนะ
อ่า รอนะคุณนะ
พร้อม ไปครับ
ไปเลย
โอ้เอ้ย
ดี ดีดีนี่ดูดูดูจับข้างล่างจับข้างบนจับข้างบนอย่างเดียวเอ้ย
โอ้โหสั่นละรัว
เฮ้ย
พี่ไหวไหม
ไม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณชุบโอ้ยหมดหมดคุณชุบปล่อยให้คุณชุบมาจับทำไม
ไม่เอาแกงหลุดไม่เอานะ
ไอ้คุณไม่ได้ คุณ ปล่อยปล่อยปล่อยนะไอ้อีกหน่อยอีกหน่อยให้พี่ให้พี่จบ
ไม่เอานะกางเกงหลุดไม่เอานะรายการเด็กนะกางเกงหลุดไม่เอานะ
พอพอแล้วพี่เดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บ
โอเคนะ ปล่อยนะปล่อยนะ
ปล่อย ปล่อยผมขน
แรกก็ไม่ได้แล้วคุณชุบ
ผมถามหน่อยทีมงานครับเมื่อสักครู่พี่หอยประมาณสักกี่วิครับ
ห้าห่วง
กล้านับด้วยเหรอคะ
เออ พี่หอยครับสี่สิบสองวิ ตรงนี้นะ
ฮะ
สี่สิบสองวิพี่พี่ป๋อง save save นะพี่ save นะ
ไม่ได้สักห่วง
ผมเคยเล่นที่บ้านอยู่บ้านผมมี
save นะ เอ่ออ๋อเป็นเป็นน้ำประวานเล่น
เตรียมจับเลย
มันเป็นของเด็กเล่นอ่ะ
อ่าอ๋อพี่เคยเล่นนะ
เคย
พี่ป๋องครับปลอดภัยนะพี่นะ
ครับ
พี่ป๋องไปครับ
กูบอกได้เดียว ผมบอกแล้วคุณอย่า คุณคิดดูเลยอุปกรณ์ที่เขาสร้างมาเนี่ยมันสุดยอด
ครู ครูเมื่อกี้ตอนที่พี่ป๋องจะโหนนะพี่หอยบอกผมว่า ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอกไม่มีทาง
ผมบอกแล้วว่าผมลองมาแล้ว โอ้ยถ้าไม่มีใครจับผ่านห่วงแรกก็ไม่ได้นะ เชื่อดิ
แสดงว่าแน่ๆนะครับอุปกรณ์เราเนี่ยนี่คือห่วงและกรรมการของเราเนี่ยน่าเป็นห่วง
มาตรฐาน เออน่าเป็น
ขอบคุณมากครับพี่หอยครับขอบคุณพี่ป๋องครับ
ขอบคุณนะขอบคุณนะ
โอ้
ขอบคุณครับ
ไม่ได้อยากลอง
ทำไมจับไม่ได้
เชิญพี่หอยครับ
ฮะ
คุยมานานๆเนี่ย
ย่า ย่า ย่าเฮ้ยเฮ้ยฮ่าฮ่า
โอ้โห
ดูดู
เจ็บ เจ็บไหม
ดู
เจ็บไหม
เออทีนี้เงย
ทีมงานเดี๋ยวเรามีอุปกรณ์พี่หอยผมหน่อยไหมครับเชิญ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 
เฮ้ย เฮ้ยต้อง safe เหรอ
save ดิพี่ save ดิ
โอ้โห เอางั้นเลยเหรอ
นี่เราใช้เกราะแบบการแข่งขันครับเป็นเกราะที่เป็นระบบไฟฟ้าครับเมื่อเท้าสัมผัสโดนกับเกราะคะแนนจะขึ้น
ใส่เสื้อกันหนาว โอ้ ได้ อ๋อฮะ เฮ้ย เฮ้ยรายการเราขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงจังพี่จริงจังเลยพี่ครับผมผมอธิบายอย่างนี้ก่อนกติกาเนี่ยที่เราท้าเทนนิสคือ
ครับ ครับ อืม
ในเวลาสองนาที
ครับ
ต้องทำแต้มให้ได้ยี่สิบคะแนน
ใคร
เขา เขาต้องทำแต้มที่ยี่สิบคะแนน
ว่าแล้ว
แล้วถ้าพี่ทำได้คะแนนเดียวพี่ชนะเลย พร้อมนะพี่
เอาเอาหรือยังอ่ะ
เอาเลยพี่มา
อ่าไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะค่ะ
นักกีฬาประจำที่ครับ พี่หอยอยู่ฝั่งนี้ครับ
ครับ
ฝั่งนี้ครับ พี่หอยครับ
ฮะ
น้องเตะตรงลำตัวได้แล้วก็น้องสัมผัสศีรษะได้ผมขอโทษแทนน้องนะครับนี่คือกีฬา
ได้ ครับ เตะศีรษะผมได้แต่เหลือความทรงจำกับผมกับเค้กส้มไว้
ครับ ได้ได้ได้
เตะส่วนอื่นได้หมดเรื่องการเรื่องงานอะไรเตะให้ได้หมด
สองนาที เทนนิสเป้าหมายคือยี่สิบแต้ม
ฮะ
พี่หอยครับพี่ได้แต้มเดียวพี่ชนะเลย
ครับ ครับ
แล้วพี่ระวังหมดแรงบอกไว้ก่อนพี่ระวังหมดระวังหมดแรง
ฮะ อะไรนะ
โอเคได้ได้ได้
จุดตรงนี้คุณไม่ต้องห่วงฮะ
เพราะมันเต้นตลอดเวลาครับ พร้อม ชีจ้ะ
อะไรวะ
เดี๋ยว อย่าออกนอกเส้นพี่ห้ามออกนอกเส้น
อะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมว่าโทษนะ
เดี๋ยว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 
มีมันมีน็อกเอาท์ก่อนหมดแบบหมด หมด
คุณคุณซุป คุณซุปฮะ เขาโหด คืออะไรอะอะไรอะ
พี่ คือกรอบมีปัญหาพี่น้องเขาเตะเบาแต้มไม่ขึ้น
ฮะ
ต้องเตะแรงกว่านี้ซึ่งเฮ้ยทีมงานเราเราปรับให้มันอ่อนกว่านี้ไม่ได้เหรอ
โอ้โห อะไรเหรอ
ถ้ามากกว่านี้พี่หอยตัวขาดเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เมื่อกี้เบาเหรอ
ไม่ขึ้นเลย
คะแนนยังไม่ขึ้นอ่ะ
แต้มมันไม่ขึ้น
เมื่อกี้เบาเหรอ แขนแขนแขนดังเสือนเสียงดังกรอบ ยังไม่ขึ้นเลยเหรอ
เสื้อรอยดำเลยตรงแขน
ดูเนี่ยดูดินี่นี่ เท้าเท้าน้องเท้าน้องเทนนิสอะ เท้าน้องเทนนิสเลย
ทีมงานพี่ปรึกษาเลยสิมันเบากว่านี้ได้ไหมพี่กลัวพี่หอยตายอ่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่หอยพี่หอย
นี่คือเบาสุดเบากว่านี้ได้ไหม นี่เบาสุดแล้วพี่
ฮะ
นี่เบาสุดแล้วเอาใหม่
พี่หอยแม่นค่ะ
reset reset ขอใหม่ขอใหม่
เดี๋ยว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  เทนนิสว่าไงนะ
พี่หอยบล็อกแม่นค่ะ
โอ้
บอกแม่
ใช่
เฮ้ยแสดง
อ๋อคือเราไม่โดนจังๆเฮ้ยพี่เอาใหม่อีกที
หนูใช่หนูไม่โดนอีก
ฮะ
อีกที
เฮ้ยพี่เก่งพี่เก่ง
ฮะ
พี่เก่งอ่ะ
พี่เก่งพี่เก่ง
พี่เก่งพี่เก่ง
พี่บล็อกแม่น
พี่เก่งพี่เก่ง
คำนี้แหละที่ทำให้ผมอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้
อีกทีอีกที
พี่ พี่แต่หน้าพี่ตอนนี้ดูเหนื่อยมากนะ
ฮะ เหนื่อยแล้ว
ยังไม่ทันเนี่ย
เฮ้ยหน้าพี่จริงจัง
มันเพิ่งผ่านไปแปดวิเอง
แกแปดวิเหรอ
ขอ reset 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 เริ่มใหม่เริ่มใหม่ พร้อม
เอ้ยตื่นเต้น
ชีจ้า
เฮ้ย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 
อุ้ยโดนเนี่ยอุ้ย
สามแต้มครับ สามแต้มนะครับ โอ้ย
เฮ้ยได้เหรอวะ
ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นแต้มยังไม่ขึ้นครับ
อุ้ยอุ้ย
เก้าแต้มครับ สิบสองแต้ม
เฮ้ยได้สักคะแนนยัง
เล่นหัวอย่างเดียวครับ
ยังค่ะยัง
ตอนนี้น้องนำสิบสองแต้มครับ โอ้ยหอยบล็อกดีครับพี่หอยบล็อกดีเจอกันหวยแล้ว สิบห้าแต้มครับ
หมดแล้ว
สิบห้าแต้มครับ
หายใจหายใจหายใจหน่อย
เฮ้ย
สิบห้าแต้มอยู่ครับ ยังสิบห้าแต้มอยู่เตะน้องน้องเตะเบาๆครับแต้มไม่ขึ้นครับ สิบเจ็ดแต้ม สิบเจ็ดแต้มครับ
หนูเลี้ยงพี่หอยไว้ก่อน อีกหนึ่งนาที
เทนนิส เทนนิสเลี้ยงอยู่ครับตอนนี้เทนนิสเลี้ยงอยู่
เฮ้ย
สิบเจ็ดแต้ม
เฮ้ยเฮ้ย
เวลาเหลือประมาณหนึ่งนาทีครับ โอ้ยสิบเก้าแต้มครับ สิบเก้าแต้ม ตอนนี้สิบเก้าแต้ม
โอ๊ย
สิบเก้าแต้มครับ
สงสาร
เฮ้ย
โอ้ ปล่อยให้พี่เขาได้พักเธอทีนี้โอ้
แต้มสุดท้ายจะเป็นลำตัวหรือศีรษะครับ
เอาให้โดนสักแต้มเลยพี่หอย
ลำตัวหรือศีรษะครับ สามสิบหกวิครับ ยังไม่ขึ้นครับแต้มไม่ขึ้นครับน้องเตะเบาไปครับ น้องเตะเบาไปครับยี่สิบเอ็ดแต้ม พี่หอยไหวไหม พี่หอยพี่หอย
มันไม่มีแต้มที่ขาจะไปเตะขาเขาทำไม
พี่หอยไหวไหม ไหวไหม พี่หอยไหวไหม
ฮะ
พี่อยากให้น้องแบบเยี่ยวมาเตะอย่างนี้ไหม
เอา
เอาลองดูเบาๆลูกเบาๆเออ โอเค สุดยอดครับน้องเทนนิสครับ
เหนื่อยไม่เท่าไหร่หรอก นี่เขาขนาดยังยังไง
พี่เขายังพี่รู้เลยเขายังขอบคุณมากครับพี่หอยครับขอบคุณครับทีมงานช่วยพี่หอยนะครับท่านผู้การครับเวลาที่เราไปถ่ายทำรายการเนี่ยมันจะมี footage เยอะมากขั้นตอนที่เราไม่ได้ออกอากาศในรายการเราก็ออกทางออนไลน์ครับทาง Facebook ทาง YouTube แล้วก็ล่าสุดเรามี TikTok
อืม
Superjeew Official ของเราจะมีคลิปให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับลองไปกด Follow เราหน่อยนะครับเพราะจะได้มีเรื่องราวแปลกๆได้ชมกันนะครับแวะไปเยี่ยมชมกันได้นะครับที่ TikTok ของเราครับ Superjeew Official ครับ